กับสวัสดีครับกับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับตอนนี้นะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ อ่าเป็นคลิปที่สองครับของเสาร์วันที่สิบ วันรัฐธรรมนูญนะครับเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ อ่าช่วงนี้เวลานะครับใกล้จะตีหาแล้ว อ่าคลิปแรกแอดวิไลนะครับทำคลิปลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับหมวดเทนะครับ คลิปนี้มา เป็นแนวทางของเซียนผาผักหวานนะครับ อาเซียนผาผักหวานนี่ก็ถือว่า เดินดีนะครับมาสะดุด ช่วงหลังนี่มา สะดุดอยู่ที่ ไฟสัญจรนะครับเชียงใหม่ เซียนผาผักหวานกะสะดุดคือกัน นะครับ อาบ่เป็นหยังครับอ่ามี อ่าหลุดมีเข่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแนวทางของตัวเลข เฮาก็ให้กำลังใจเซียนผาผักหวานเพิ่นคือกันนะครับ อ่ามีเข่ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามเป็น เอฟ ซี ของเซียนผาผักหวานจะรู้กันดี ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับบ่เกี่ยวกับบนนะครับ อ่าสำหรับเซียนผาผักหวานนะครับ อาก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่แอดวิไลนะครับขอกราบขอบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เป็นอย่างสูง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับทุกวัย นะครับ เพราะว่าจะเป็นวัยผู้สูงอายุ วัยกลางคน นะครับบ่เป็นอย่างนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ที่คอยให้กำลังแรงใจแอดวิไลนะครับ แอดวิไลอยู่ได้กับเพราะกำลังใจคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ห้อย ที่คอยให้กำลังแรงใจคอย support นะครับ แอดวิไลมาตลอดนะครับ อาจจะได้กะ ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้แอดวิไลนะครับ ครับเซียนผาผักหวาน นะครับงวดนี้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมั่นใจเด้อคุณพ่อคุณแม่ ถ้าได้รุดแล้วเดินต่อเนื่องแน่นอนคุณพ่อนะครับเพิ่นว่า อาจจะได้เขาก็มาล่อลุ้นกันเซียนผาผักหวาน สิบหกธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มารอลุ้นกัน อ่ะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่กับแอดวิไลก็บอกอยู่ตลอด เพิ่นให้มาเพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภทุกทุกสำนักนะครับ อ่าแต่แนวทางทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดานะครับ อาเซียนผาผักหวานนะครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนเด้อคุณพ่อคุณแม่ ล่างอย่างเดียว อ่ะไปกีบน้ำอุ่นมากครับเมื่อกี้นี้ หลังจากทำคลิปตัวเลขแนวทางนะครับ อของ หมวดเท่ ก็เลยไปกีบน้ำอุ่นนะครับเมื่อกี้นี้ ช่วงเช้าๆแอดวิไลกะครับคุณพ่อคุณแม่บวาตาแอดวิไลนะครับ หลายท่านนะครับ อืมก็ลบ ช่วงตื่นนอนใหม่ๆนะครับบ่แม่นว่านอนตื่นใหม่แอดวิไลก็ไปกรีดยางมาแล้วนะครับช่วงคืนส่วนใหญ่ก็จะกินน้ำอุ่นนะครับ เอฟ ซี กินน้ำอุ่นกัน ครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกธันวาคม คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อย ช่วงแอดวิไลพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่อยู่นี่ถามข่าวถามข่าวกันอยู่นี่นะครับ เซียนผาผักหวาน เดี๋ยวแอดวิไลจะพาจดตัวเลขแนวทางกันนะครับ อังวดนี้นะครับเซียนผาผักหวานเพิ่นมี นะครับ ตัวเลขแนวทางครับมีเลขวิ่งด้วยนะครับวิ่งมาเม็ดเดียว อาจจะถูกใจคุณพ่อคุณแม่กันบอ ครับฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจ นักคำนวณเพิ่นนำนะครับเซียนผาผักหวานนำ แล้วก็ให้กำลังแรงใจแอดวิไลนำนะครับเอาวิ่งไปที่ห้าเม็ดเดียว วิ่งห้าเม็ดเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าห้าเม็ดเดียว ย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียวคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ อ่าวิ่งห้าเม็ดเดียว คุณพ่อคุณแม่มี เลขวิ่งจากสำนักใดเด็ดๆดังๆลองเอามาจับใส่ อ่าเลขวิ่งเซียนผาผักหวานนะครับ อ่าจับคู่ครับ ห้า สาม แปด สาม ห้าสามกับแปดสามนี่ถือว่า มาแห้งอยู่เด้อคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวรอมือสรุป สุดท้ายนะครับห้าหนึ่งครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะสรุปร่วมให้เบิ่งว่าหลังจากสรุปร่วมแล้ว เฮาก็จะมาจัดอันดับหนึ่งถึงห้าเหมือนเดิมนะครับมาสรุปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ว่า แนวทางชุดใดจะมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับงวดที่แล้วแอดวิไลจัด ห้าอันดับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน สี่สามอยู่อันดับที่สี่นะครับสี่สามอยู่อันดับที่สี่ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็โชคหมานกันหลายคนอยู่นะครับคอมเมนต์มาบอกอ่ะครับมีตัวกันให้หนึ่งคู่นะครับ อ่ามีตัวกันให้หนึ่งคู่นะครับ คือห้าสอง ห้าสองนะครับคุณพ่อคุณแม่ นี่คือตัวกัน ของเซียนผาผักหวานเอาครับตัวเลขแนวทางคือจะ ชัดเจนอยู่นะครับคือจะชัดเจนอยู่ อ่าสรุปให้วันที่ อ่าถือว่าสรุปเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เซียนผาผักหวาน สรุปให้วันที่ สิบครับมื้อนี้วันที่สิบ วันที่สิบ ธันวาคม หกเจ็ดนะครับอ่าเป็นมือที่สรุปนี่คือหลักฐานนะครับคุณพ่อคุณแม่อ้าวเมจิกแอดวิไล อ่าเดิมจะเบิดสีแน่แล้วนะครับคงจะได้ไปซื้อใหม่ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอกันนะครับเดี๋ยวแอดวิไลขอทวนตัวเลข เพื่อความชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือ เซียนผาผักหวานครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างอย่างเดียว นะครับวิ่งห้าเม็ดเดียว อาจับคู่มาให้นะครับ รวมทั้งหมดทั้งตัวกันมีสี่ชุด ห้าสาม แปดสาม ห้าหนึ่งตัวกันคือห้าสอง สรุปให้วันที่สิบธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันรัฐธรรมนูญพอดี ถือว่าสรุปเลยนะครับเซียนผาผักหวานมาคลิปเดียวจบนะครับอ่า เดี๋ยวแอดวิไลมาเช็คเบื้องคลิปต่อไปจะเป็นแนวทางของสำนักใดเพิ่นจะส่งมาล่อลุ้นกันว่า คลิปที่สามของเสาร์วันที่สิบจะเป็นแนวทางของสำนักใด คุณพ่อคุณแม่ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่นะครับครับเมื่อวานนี้ก็มี เอฟ ซี โทรมาจากทางเมืองขอนแก่น นะครับคุณพ่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นแอดไลน์บ่เป็น เพิ่นก็เลยโทรมานะครับคุณพ่อเพิ่นก็ขับรถ อ่าบรรทุกนะครับพอดีคุณพ่อก็ถามเรื่องเล่าว่าจะสรุปร่วมมือใด แอดวิไลก็เลยให้คำตอบคุณพ่อว่าวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ แอดวิไลจะสรุปรวมทุกสำนักแล้วก็จัดหนึ่ง สอง สามให้ถึงห้าเหมือนเดิม นะครับเพราะว่าคุณพ่อโทรมารับปาก เพราะว่าคุณพ่อก็เลยว่าเออพอดีคุณพ่อจะกลับขึ้นมาจะปักใต้ ก็เลยถามคุณพ่อว่าคุณพ่อจะลงไปยังทางปักใต้ คุณพ่อขับรถส่งของไปช่วยเหลือน้ำท่วมทั้งภาคใต้นะครับช่วงนี้ น้ำท่วมภาคใต้นะครับสามจังหวัดเริ่มจาก เอาง่ายๆเริ่มจาก สงขลาไปนะครับ เอฟ ซี อ่า สงขลาแล้วก็ไปทาง สามจังหวัดชายแดนนะครับปัตตานียะลานะครับ ที่น้ำท่วมกันทั้งภาคใต้นะครับ แอดวิไลเคยไปอยู่สงขลานะครับอำเภอสะเดาแถวด่านนอกนะครับเคยไปอยู่ สองสาม ปีนะครับ เอฟ ซี อ่ะสองสามปี นะครับเคยไปอยู่ นะครับ อืมอาจจะได้ก็ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ภาคใต้นะครับให้รอดพ้น ภัยพิบัติครั้งนี้นะครับให้ พ้นทุกข์พ้นโศกกันเร็วๆนะครับพี่น้องตั้งภาคใต้เฮา อายุดีมีแห้งครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ